ก็เรียกว่าได้รับความสนใจจากสื่อญี่ปุ่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ย นับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคิวพักแบบยาวๆเลยครับเรื่องของสภาพร่างกายว่าหลังจากที่เจ้าตัวจบโปรแกรมเจลีกกับซัปโปโรก็มาช่วยทีมชาติไทยต่อในช่วงปีใหม่นะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพซึ่งต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เจ้าเช็คเปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับเช็คเนี่ยถูกวางให้เป็นตัวรุกที่จะคอยประสานงานควบคู่กับทาง มูซาชิซูซูกิเลยนะครับกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นจาเมกาที่
ครับพูดถึงการมีชื่อติดทีมชาติไทยในการดวลเกาหลีเลยครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มีชื่อติดทีมชาติไทย ในแมตช์นี้ที่จะไปเจอเกาหลีเกาหลีก็เป็นทีมที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็แข็งแกร่ง มากๆในทวีปของเรา แต่ว่าเราก็ต้องการมีแต้มเหมือนกัน ก็หวังว่าจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับในการเจอเกาหลีครั้งนี้ครับ
ดูเหมือนว่าในยุคของอิชินี้ เช็คจะเป็นตัวหลักในการแบบเดินหน้าเลยและการได้พี่เจกลับมาคิดยังไงบ้างครับ
ก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อมาเกาะติดผลงานของสุภโชคสารชาติในเกมไทยดาร์บี้แมตช์นะครับและวันนี้ผมเดินทางมาชมบรรยากาศการฝึกซ้อมของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรถึงที่เลยครับ ที่สำคัญช่วงนี้ซัปโปโรอากาศหนาวมากนะครับข้างนอก-10ก็เลยต้องมาซ้อมในซัปโปโรโดมเราไปดูบรรยากาศกันครับว่าการซ้อมในโดมเป็นอย่างไรแตกต่างขนาดไหนนะครับพร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจครับก็เรียกว่าได้รับความสนใจจากสื่อญี่ปุ่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดาวเตะทีมชาติไทยของเรากับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร เรียกว่านัดวันที่ 10 มีนาคมนี้ถือว่าเป็นเกมแรกเลยนะครับที่เจ้าเช็คจะได้นำสโมสรต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นกลับมาเล่นที่บ้านนัดแรกต้องเรียนกันตามตรงครับว่าซัปโปโรเนี่ยในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยปัญหาหลักๆของพวกเขาคือสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดๆครับคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้2เกมแรกเนี่ยต้นสังกัดของสุภโชคเองเนี่ยต้องออกไปเยือนคู่ต่อสู้ก่อนแล้วก็เท่ากับว่าเกมเดบิวต์ฤดูกาลใหม่ของเจ้าเช็คต่อหน้าแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยกลายเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ไทยเลยทีเดียวครับงานนี้ซัปโปโรนะครับต้องเร่งจับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติมาถ่ายรูปด้วยคือผมเองต้องแชร์ให้ฟังว่า เหลือจะเชื่อนะครับสุภโชคสารชาติเนี่ย นับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคิวพักแบบยาวๆเลยครับเรื่องของสภาพร่างกายว่าหลังจากที่เจ้าตัวจบโปรแกรมเจลีกกับซัปโปโรก็มาช่วยทีมชาติไทยต่อในช่วงปีใหม่นะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพ กลับมาญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับทันทีนะกว่าจะได้กลับมาถึงซัปโปโรเนี่ยก็เพิ่งจะ 2-3 วันนี้เองนะครับดังนั้นนี่ทางสโมสรก็เร่งจับเจ้าเช็คเนี่ยถ่ายโปรโมทสินค้าที่จะมีการเปิดขายเป็นครั้งแรกในวันที่ 10 มีนาคมนี้ครับคุณผู้ชมซึ่งต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เจ้าเช็คเปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะบทบาทของเจ้าตัวครับคุณผู้ชม ส่วนบทบาทในสนามนี่ก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับยืนยันนะจุดๆนี้ครับว่าสุภโชคสารชาติจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับหลังหายไป1เกมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สุภโชคเนี่ยลงฟอร์มกับทีมที่สนามซัปโปโรโดมคือผมแชร์นิดนึงความรู้สึกของการไปชมสุภโชคซ้อมในโดมเนี่ย บอกเลยว่า เฮ้ยญี่ปุ่นก็มีปัญหาเรื่องสภาพพื้นหญ้าเหมือนกันเพราะว่าที่ซัปโปโรตอนนี้หิมะตกหนักมากนะครับตกทั้งวัน ดังนั้นเนี่ย สนามในโดมเนี่ย สภาพพื้นหญ้าค่อนข้างกระด้างแล้วแข็งมากครับไม่ได้เขียวขจีด้วย แล้วก็สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการซ้อมเนี่ยตัวของมิชานะครับได้ปรับให้ตัวของสุภโชคสารชาติเนี่ย มีบทบาทสำคัญกับเกมรุกของทีมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเป็นตัวรุกที่คอยขับเคลื่อนเกมให้เดินหน้าไปข้างหน้าครับซึ่งผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ชมการซ้อมของซัปโปโรนะครับเจ้าเช็คเนี่ยถูกวางให้เป็นตัวรุกที่จะคอยประสานงานควบคู่กับทาง มูซาชิซูซูกิเลยนะครับกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นจาเมกาที่ comeback กลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับหลังจากไปค้าแข้งในลีกเบลเยียมเนาะ ซึ่งบทบาทเนี่ยเห็นเอี้ยมฝีเขียวเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับว่าตัวของสุภโชคสารชาติเองเนี่ยค่อนข้างจะกลายเป็นแท็กติกหลักแล้วแท็กติกสำคัญแล้วบอกนะครับปีนี้สิ่งที่ซัปโปโรดูแตกต่างและน่าสนใจมากขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือในเรื่องของนะครับการลดโควต้าผู้เล่นต่างชาตินะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ย สโมสรซัปโปโรที่ใครคุ้นเคยเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับโดยเฉพาะโควต้าต่างชาติชาวบราซิลเนี่ย ที่แทบจะหายไปหมดเลยปีนี้ซัปโปโรมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับในการดันผู้เล่นระดับเยาวชนของทีมขึ้นมาซึ่งผู้เล่นโควต้าต่างชาติมีแค่2คนนะครับนั่นก็คือในส่วนของคิมกุนฮีชาวเกาหลีใต้กับสุภโชคสารชาตินักเตะไทยเท่านั้นนะครับน่าสนใจนะซัปโปโรปีนี้มาแปลกสุดๆเลยแน่นอนนะครับมาถึงณจุดๆนี้แล้วผมไม่พลาดแน่ครับที่จะขอ สัมภาษณ์นะครับสุภโชคสารชาติกับฤดูกาลที่สายตาของเจ้าตัวเนี่ยมีความมั่นใจมีความที่เชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ววันนี้เขาคือความหวังของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยมุมมองและทัศนคติเป็นอย่างไรไปติดตามบทสัมภาษณ์กันครับ
ก็เป็นซีซั่นที่ก็คาดหวังครับส่วนตัวก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดี เหมือนซีซั่นที่แล้วที่เคยสร้างมาตรฐานเอาไว้ครับอยากให้มันแบบ ได้เท่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม
ดูเหมือนว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวหลักเลยนะแตกต่างจาก ปีที่แล้วชัดเจนเลย
ก็เหมือนว่าเขาก็ ให้โอกาสมากขึ้นครับปีที่แล้วจำได้ว่าต้นซีซั่นก็ ไม่ค่อยได้ลงเหมือนกันครับเพิ่งมาได้ลงช่วงครึ่งหลังแล้วซีซั่นนี้สตาร์ทมาก็เหมือนโค้ชเขาก็เหมือนเริ่มไว้ใจให้ลงสนามมากขึ้นหลังจากที่เราก็โชว์ผลงานได้ดีในซีซั่นที่แล้วครับ
แนวรุกเหมือนว่า มันเหมือนเป็น ใหม่เกือบหมดเหมือนกันนะเช็คคนเก่าๆที่เคยร่วมกับเช็คปีที่แล้วก็ออกไปกลายเป็นเช็คที่มาแล้วก็บวกกับคนอื่นที่กลับมาใหม่อย่างมูซาชิเป็นไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆผมว่าอย่างมุซาชิที่เขากลับมาเขาก็รู้ วิธีการเล่นแท็กติกของทีมเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะ แตกต่างจาก คนเก่าที่เราเสียไปครับ ก็คิดว่าน่าจะร่วมงานกันได้ดีแล้วก็ยูกิก็เคยก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้ว
อืมการที่ใน squad ไม่มีนักเตะในโควต้าแบบต่างชาติเลยอ่ะคือเล่นแบบในโควต้า แบบล้วนๆเลยอ่ะความรู้สึกของเรามันเป็นไงมันแปลกใหม่ไหม
ก็ตรงเอาตรงๆก็แปลกนะครับเพราะปกติแต่ละทีมก็จะมี ต่างชาติที่เยอะหรือจะลงหรือไม่ได้ลงก็อันนี้ก็แล้วแต่โค้ชแต่ว่าอันนี้ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่ามันมีแค่2คนนะซัปโปโรมีผมกับคงฮี2คนเองมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแปลกๆนิดนึง
อืม เรื่องของเบอร์หน่อยดีกว่า กลับมาใช้เบอร์ เดิมย้าย
ครับ เป็นเบอร์เดิมครับ
ไม่ย้ายค่ายเบอร์เดิม
ก็เรียกว่าเป็นเบอร์เก่งแล้วครับที่ใช้มาตั้งแต่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็อยากจะกลับมาใส่เบอร์นี้แล้วก็ คิดว่าน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนตอนที่ใส่ที่บุรีรัมย์ครับ
อืม
ปีนี้มิชาเน้น ย้ำอะไรเช็คเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่ได้ ย้ำอะไรเป็นพิเศษนะเขาก็แค่อยากให้เหมือนกับเล่นเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับ หมายถึงว่าพยายามจะ สร้างสรรค์เกมหรือว่ายิงประตูอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ทำให้ได้ดีกว่าเดิมจากซีซั่นที่แล้วครับ
บทบาทเปลี่ยนไปไหมจากปีนู้นมาปีนี้
ก็รู้สึกว่าเหมือนก็ได้รับการคาดหวังมากขึ้นนะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าจากเพื่อนร่วมทีมหรือว่าโค้ชเองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะคาดหวัง
อ่า
กับเราและด้วยต่างชาติที่ใน squad ทีมที่มันมีแค่2คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาษากายดู relax ขึ้นเยอะเลยหลังจากที่อะไรในรอบ1
เออ
ปีส่วนตัวของเชฟอะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันทำให้ถึงเห็นสภาวะแบบดู relax ขึ้นเยอะเลย
ก็หลังจากที่เราทำผลงานได้ดีผมว่าหลายๆอย่างมันก็ relax มากขึ้นส่วนตัวเองก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรตึงเหมือนช่วงแรกๆที่ไม่ได้ลงแล้วอะไรเงี้ยช่วงหลังๆพอได้ลงมากขึ้นยิงประตูได้ คือหลายๆอย่างมันก็ไปในทางบวกเพื่อนร่วมทีมเองแฟนบอลโค้ชเองก็ไปในทางบวกตัวเราเองก็ เหมือนกับผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
มีตั้งเป้าจำนวนไหมครับปีนี้ ลูกยิงแอสซิสต์หรือ
จริงๆผมแค่อยากจะยิงให้ได้เยอะกว่าเดิมจากปีที่แล้วที่ยิงไว้ครับ
ครับพูดถึงการมีชื่อติดทีมชาติไทยในการดวลเกาหลีเลยครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มีชื่อติดทีมชาติไทยในแมตช์นี้ที่จะไปเจอเกาหลี เกาหลีก็เป็นทีมที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็แข็งแกร่ง มากๆในทวีปของเรา แต่ว่าเราก็ต้องการมีแต้มเหมือนกัน ก็หวังว่าจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับในการเจอเกาหลีครั้งนี้ครับ
ดูเหมือนว่าในยุคของอิชินี้
อืม
เช็คจะเป็นตัวหลักในการแบบเดินหน้าเลย และการได้พี่เจกลับมาคิดยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นตัวหลักขนาดนั้น เพราะว่าอิชิเขาก็มีการสลับปรับเปลี่ยนในตำแหน่งอยู่บ่อยๆครับ ก็แล้วแต่แมตช์ที่คู่แข่งที่เราจะเจออะไรเงี้ย แล้วก็การที่ได้พี่เจกลับมาก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ เราก็รู้ว่าพี่เจเป็น นักเตะที่มีคุณภาพขนาดไหนได้แกกลับมาในรอบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติเกมรุกให้มันมากขึ้นนะครับ
อยากรู้ว่าเวลาเช็คอ่ะคือเช็คอ่ะเล่นปีกซ้ายตลอดเวลาถูกขยับไปอยู่ตัวข้างในเนี่ย การเล่นมันแตกต่างกันไหม
ผมว่ามันก็คนละจ็อบกันนะ ถ้าเล่นปีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องดวล
อ่า
1-1เป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แต่ว่ากลางรุกในช่วงที่ไปเล่นที่เอเชียนคัพอ่ะก็รู้สึกว่า เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นรองหลายๆทีมนะมันก็ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมกับอาร์มค่อนข้างที่จะแบบคุยกันบ่อยอยู่แล้วครับ
อืม ช่วยกัน
มันก็เลยค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีในส่วนตัวนะคิดว่า
ถ้าบอกว่าตั้งแต่มาอยู่เจลีกมาอยู่ญี่ปุ่นเล่นได้หลายตำแหน่งมากขึ้นกว่าเก่า ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับก็ได้เยอะในแนวรุกก็น่าจะได้หมดครับในแนวรุก ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกอะไรเงี้ยแต่หน้าเป้าก็เอาไว้ก่อน <laughs> น่าจะยัง
หน้าเป้ายังไม่ยังยัง
ไม่ได้
เออ
ว่าพี่เจกลับมาแล้วน่าจะได้ประจำริมเส้นเหมือนเดิมนะครับรอบนี้
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับต้องรออิชิเขาเป็นคนวางตัวอีกทีหนึ่งครับ
ให้เช็คฝากถึงแฟนบอลหน่อยพรุ่งนี้ เจอกับอุระวะนะถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ที่คนญี่ปุ่นก็จับตามองแล้วเช็คก็อยู่ในสายตาของสื่อญี่ปุ่นตอนนี้หลังจากยิงในเอเชียนคัพมา แล้วก็ กับเจลีกปีนี้ก็เป็นนักเตะไทยที่แบบได้ลงหลักๆพรุ่งนี้
ก็เป็นเกมในบ้านแมตช์แรกด้วยของฤดูกาลนี้ก็หวังว่าเราจะเก็บ3แต้มได้นะครับแล้วก็
ครับผม
อยากให้แฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยครับก็จะพยายามเก็บ3แต้มให้ได้ครับผมพรุ่งนี้
ยิงในเอเชียนคัพแล้วยิงสวยมากว่าตอนที่ยิงแล้วกลับมาเจอคนที่ญี่ปุ่นมีมาทักทายอะไร
มี
ถึงลูกนั้นไหม
มีครับมีพวกเพื่อนร่วมทีมนี่ครับ
เขาบอกว่าไงออกเพื่อนร่วมทีมแล้วเขาบอกว่าไงบ้างอะ
ใช่ครับ ก็เขาก็ชมครับหลักๆเขาก็เหมือนกับดีใจกับเราด้วยที่แบบเรายิงประตูได้อะไรเงี้ยแต่ก็เสียดายที่มันแพ้
แสดงว่า นักเตะญี่ปุ่นในเจลีกเขาก็ติดตามแม้ว่าจะไม่ติด
ติดตาม ครับผม
ทีมชาติเขาก็ติดตามเอเชียนคัพดูทีมชาติไทยดูทีมอื่นๆเหมือนกัน
ครับครับ ใช่ครับผมคิดว่าเขาน่าจะดูนะเพราะว่าหลายๆคนก็มาแบบเขาเรียกอะไรนะแสดงความยินดีกับเราอะไรเงี้ยครับ
แล้วเขาบอกเป็นลูกยิงแบบโกลาโซ่เลยเนี่ยโกลาโซ่มันคือลูกยิงแบบ top ของการยิงประตูอะ รู้สึกไงอันนี้เป็นสื่อญี่ปุ่นมันเขียนไง
ก็ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีใจแหละพี่แบบมันก็มันอ่ะมันสะใจอ่ะวันนั้นอ่ะ
เออ
กลับมาตีเสมอได้แล้วก็ ส่วนตัวก็คิดว่าเอ๊ะยังไงก็เสร็จแน่ๆเสร็จเราแน่ๆแต่ว่าก็
นิดเดียว
แบบเสียดายนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
ไปยิงเกาหลีครับ
แต่โดนเขายิงหรือเปล่า
ยิงเกาหลีแบบรีซอร์ตอนนั้นที่ยิงญี่ปุ่น
ถึงจะพูดนะ
แต่โดน 4-1 นะ
ไม่เป็นไรแต่คนก็ยังพูดได้อยู่นะพี่
เออยังพูดถึง
เออ 10 ปี20 ปีก็ยังคนก็ยังพูดถึงลูกรีซอร์อยู่
พรุ่งนี้แข่งกี่โมงเที่ยง
เขายังหากินกันได้อยู่นะ
เอ้ยแข่งบ่ายสองสองที่นี่
เออ